10 นิ้วของลูกสรวีแสนสุข แทนดอกไม้ธูปเทียน น้อมก้มกราบ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า กราบหลวงปู่ดูลย์ อตุโล กราบพี่วันชิตาวันชานนท์และกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้ขอถือโอกาสมาแบ่งปันธรรม ซึ่งเป็นคติธรรมและธรรมเทศนาของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลจากหนังสือหลวงปู่ฝากไว้ รวบรวมโดยพระราชวรคุณสมศักดิ์ปันทิโต ซึ่งวันนี้เป็นตอนที่ 13 ค่ะ หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 49 หนักๆก็มีบ้าง พระอาจารย์สำเร็จบวชมาตั้งแต่วัยเด็กจนอายุใกล้ 60 ปี แล้วเป็นฝ่ายวิปัสสนาปฏิบัติเคร่งครัด มีชื่อเสียงดี มีคนเคารพนับถือมาก แต่ที่สุดก็ไปไม่รอด จิตใจเสื่อมลง เนื่องจากไปหลงรักลูกสาวของโยมอุปถาก ถึงขั้นมาขอลาหลวงปู่สึกไปแต่งงาน ทุกคนตกตะลึงกับข่าวนี้มาก ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะปฏิปทาของท่านเป็นที่ยอมรับว่าจะต้องอยู่ในสมณวิสัยตนจนตลอดชีวิต หากเป็นเช่นนั้นไปก็จะเป็นการเสื่อมเสียแก่วงการฝ่ายวิปัสสนาอย่างยิ่ง พระเถระคณะสงฆ์และสานุศิษย์ของท่านจึงช่วยกันป้องกันทุกวิถีทาง เพื่อให้ท่านเปลี่ยนใจที่คิดสึกเสียโดยเฉพาะหลวงปู่ เรียกมาตักเตือนแก้ไขอย่างไรก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายอาจารย์สำเร็จกล่าวต่อหลวงปู่ว่า กระผมอยู่ไม่ได้ เพราะนั่งภาวนาทีไร เห็นใบหน้าเขามาล่องลอยปรากฏต่อหน้าอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ตอบเสียงดังว่า ก็ไม่ภาวนาดูจิตของตัวเอง ไปภาวนาดูก้นของเขา มันก็เห็นแต่ก้นของเขาอยู่ร่ำไปนั่นแหละ ไป อยากไปที่ไหนก็ไป ตามสบาย ไปเถอะ หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 50 มีปกติไม่แวะเกี่ยว อยู่รับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่เป็นเวลานาน 30 กว่าปี จนถึงวาระสุดท้ายของท่านนั้น เห็นว่าหลวงปู่มีปฏิปทาตรงต่อพระธรรมวินัย ตรงต่อการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์อย่างเดียว ไม่แวะเกี่ยวกับวิชาอาคมของศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งชวนสงสัยอะไรเลยแม้แต่น้อย เช่น มีคนมาขอให้เป่าหัวให้ ก็ถามว่าเป่าทำไม มีคนขอให้เจิมรถ ก็ถามเขาว่าเจิมทำไม มีคนขอให้บอกวันเดือนหรือฤกษ์ดี ก็บอกว่าวันไหนก็ดีทั้งนั้น หรือ เมื่อท่านเคี้ยวหมาก มีคนขอชานหมากหลวงปู่ว่า เอาไปทำไม ของสกปรก หลวงปู่ฝากไว้เรื่อง 51 ทำโดยกิริยา บางครั้งอาตมานึกไม่สบายใจ เกรงว่าตัวเองจะมีบาป ที่เป็นผู้มีส่วนทำให้หลวงปู่ต้องไปเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ได้สนใจหรือไม่ถนัดใจครั้งแรก คือ วันนั้นหลวงปู่ไปร่วมงาน เปิดพิพิธภัณฑ์บริขารท่านอาจารย์มั่น ที่วัดป่าสุทธาวาสสกลนคร มีพระเถระวิปัสสนามาก ประชาชนก็มีมาก เขาเหล่านั้นจึงถือโอกาสเข้าหาครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งที่ เพื่อกราบและเพื่อขอ จึงมีหลายคนที่มาขอให้หลวงปู่เป่าหัว เมื่อเห็นท่านเฉยอยู่จึงขอร้องท่านว่าหลวงปู่ เป่าให้เขาให้แล้วแล้วไป ท่านจึงเป่าให้ ต่อมาเมื่อเสียไม่ได้ก็เจิมรถให้เขา ทนอ้อนวอนไม่ได้ก็อนุญาตให้เขาทำเหรียญ อดสงสารไม่ได้ก็จุดเทียนชัยให้และเข้าพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล แต่ก็มีความสบายใจอย่างยิ่ง เมื่อฟังคำของหลวงปู่ว่า การกระทำของเราในสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงกิริยา ภายนอกที่เป็นไปในสังคม หาใช่เป็นกิริยาจิต ที่นำไปสู่ภพภูมิหรือมรรคผลนิพพานแต่ประการใด หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่32 ปรารภธรรมะให้ฟัง คำสอนทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นเป็นเพียงอุบายให้คนทั้งหลาย หันมาดูจิตนั่นเอง คำสอนของพระพุทธองค์มีมากมาย ก็เพราะกิเลสมีมากมาย แต่ทางที่ดับทุกข์นั้นมีทางเดียวคือพระนิพพาน การที่เรามีโอกาสปฏิบัติธรรมที่ถูกทางเช่นนี้ มีน้อยนัก หากปล่อยโอกาสให้ผ่านไปเราจะหมดโอกาสพ้นทุกข์ ได้ทันในชาตินี้ แล้วจะต้องหลงอยู่ในความเห็นผิดอีกนานแสนนาน เพื่อจะพบธรรมอันเดียวอันนี้ ดังนั้นเมื่อเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว รีบปฏิบัติให้หลุดพ้นเสีย มิฉะนั้นจะเสียโอกาส อันดีนี้ไป เพราะว่าเมื่อสัจธรรมถูกลืม ความมืดมนย่อมครอบงำปวงสัตว์ให้อยู่ในกองทุกข์สิ้นกาลนาน หลวงปู่ฝากไว้เรื่องที่ 53 ปรารภธรรมะให้ฟัง ไม่ใช่ครั้งเดียวเท่านั้นที่หลวงปู่เปรียบเทียบธรรมะให้ฟัง มีอยู่อีกครั้งหนึ่งหลวงปู่ว่า ปัญญาภายนอกคือปัญญาสมมติ ไม่ทำให้จิตแจ้งในพระนิพพานได้ ต้องอาศัยปัญญาอริยมรรคจึงเข้าถึงพระนิพพานได้ ความรู้ของนักวิทยาศาสตร์ เช่น ไอน์สไตน์ มีความรู้มาก มีความสามารถมาก แยกปรมาณูที่เล็กที่สุด จนเข้าถึงมิติที่สี่แล้ว แต่ไอน์สไตน์ไม่รู้จักพระนิพพาน จึงเข้าพระนิพพานไม่ได้ แจ้งที่จิตในอริยมรรคเท่านั้น จึงเป็นไปเพื่อการตรัสรู้จริง ตรัสรู้ยิ่ง ตรัสรู้พร้อม เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ เป็นไปเพื่อพระนิพพาน ค่ะ บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ ที่แดนทิพย์นิพพาน และพี่วันชิตาวันชานนท์กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าและกัลยาณธรรมทุกท่าน ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ